สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ เรามาที่วัดปราสาทนครหลวง ไม่ต้องตกใจว่าทำไมเราถึงเดินติดกันฝนตกค่ะ
ฝนตกค่ะ รดน้ำมนต์ให้ตั้งแต่ยังไม่เข้าวัดเลย
นี่ เดี๋ยวเราข้ามถนนสักครู่นะ
ไปจ้ะ
ไปค่ะไปค่ะ เราให้ดูข้างๆนะคะ นี่นะคะทุกคนชุดบูชาชุดละหนึ่งร้อยบาทนะคะทุกคนสามารถบูชาแล้วก็มาไหว้พระพิฆเนศที่อยู่ด้านหน้านี้ได้เลยนะคะแต่ว่าข้างบนที่เป็นพระพิฆเนศที่ประดิษฐานบนกะโหลกนะคะก็คือไม่ต้องนำของขึ้นไปนะคะให้ไหว้ที่ข้างล่างให้เสร็จแล้วก็ขึ้นไปบูชาท่านข้างบนค่ะ
ผลไม้กลับบ้าน
อ๋อ
แล้วก็กำไรพยันเนี่ย
อ๋ออันนี้ใช่ไหมคะ
จ้ะ
อ๋อ ถ้าเราไหว้เสร็จแล้วเราเขาจะมีกำไรให้เลยแล้วก็เอาผลไม้กลับบ้านได้นะคะ
ไว้ข้างล่างตรงเนี้ย
อืม
ไว้ข้างล่างเสร็จปุ๊บเราก็เก็บก่อน ของกลับบ้านแล้วก็เหลือแตงโมไว้ แล้ว
ตรงนี้เป็นจุดที่สองนะคะ ที่ให้เรามาสักการะบูชา ศิลาพระจันทร์ลอย ที่นำมาประดิษฐานไว้ที่มณฑปหน้าปราสาทนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ มีลักษณะกลมมนเปล่งประกายดุจพระจันทร์เมื่อต้องแสง จึงเรียกว่าศิลาพระจันทร์ลอยค่ะ ผู้คนเชื่อว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ขอพรสิ่งใด มักจะสัมฤทธิ์ผล มีความเชื่อว่าผู้ที่ไปกราบไหว้ขอพร มักจะประสบความสำเร็จในเรื่องต่างๆ โดยเฉพาะเรื่องความรัก การงาน และความรุ่งเรือง ดุจพระจันทร์ ในคืนเดือนเพ็ญค่ะ และตรงนี้จะเป็นอีกจุดที่จะมีพระท่าน สามารถให้ท่านเจิมมือและหน้าผากให้เราได้ค่ะ และสามารถทำบุญตามศรัทธาได้เลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่หน้าปราสาทนครหลวงนะคะ เรากำลังจะพาทุกคนขึ้นไปสักการะบูชาพระพิฆเนศที่เชื่อเรื่องว่าให้โชคในด้านความประสบความสำเร็จโชคลาภสุขภาพและเงินทองนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันข้างในกันดีกว่าค่ะ นี่นะคะคือทางเข้าของปราสาทนครหลวงนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมข้างในกันเลยตามมาค่ะ
ลักษณะสถาปัตยกรรมของตัวปราสาทนะคะ ก่อด้วยอิฐทั้งหลังตั้งอยู่บนเขาที่ทำขึ้น โดยนำดินมาถมให้สูง มีระเบียงล้อมรอบ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสซ้อนกันสามชั้น แต่ละชั้นจะมีประตูเข้าสู่ชั้นสูงสุดนับสิบประตูเลยค่ะ ระเบียงคดแต่ละชั้นนั้นมีการสร้างปรางประจำทิศทั้งสี่มุม และมีปรางที่กึ่งกลางของปราสาทด้วยค่ะ และทางเดินรอบๆปราสาทจะมีร่องรอยของฐานที่ประดิษฐานพระพุทธรูปเอาไว้ รวมถึงหลวงพ่อทันใจด้วยค่ะ และตรงนี้คือมณฑปที่ประดิษฐานรอยพระพุทธบาทที่อยู่ด้านใน ส่วนด้านหน้าของมณฑปจะเป็นพระพิฆเนศปางชนะมารที่ประทับอยู่บนแท่นบัลลังก์หัวกะโหลกที่มีอายุมานานมากกว่า สามร้อย ปีค่ะ พอเข้ามาข้างในก็จะพบกับรอยพระพุทธบาทสี่รอยขนาดใหญ่ โดยรอยพระพุทธบาททั้งสี่เรียงจากใหญ่ไปเล็กและมีการเรียงสลับไปมา ในแต่ละด้านมีแท่นฐานประดิษฐานพระพุทธรูปศิลปะอยุธยาเอาไว้หลายองค์ รวมถึงหลวงพ่อทันใจหรือว่าหลวงพ่อสมหวังค่ะ และจุดนี้สายมูห้ามพลาดเลยค่ะ เป็นจุดที่เราจะมาขอพรพระพิฆเนศปางชนะมารที่มีอายุกว่า สามร้อย ปี ถ้าเราหันหน้าตรงเข้าหาท่าน ทางซ้ายมือจะเป็นเรื่องสุขภาพ ทางด้านขวาจะเป็นในเรื่องของการงาน การเงินและโชคลาภนะคะ การขอพรให้เอ่ยถึงชื่อวันเดือนปีเกิดของตัวเองนะคะ ขอพรสิ่งที่ปรารถนาบอกให้ชัดเจนเลยค่ะ และให้นำแบงค์ยี่สิบจำนวนสองใบ แตะที่ถ้วยน้ำมนต์ที่องค์ท่านนะคะ และเมื่อขอพรเสร็จให้นำแบงค์ยี่สิบหนึ่งใบใส่ตู้บริจาค และอีกหนึ่งใบให้เก็บไว้กับตัวเราเป็นขวัญถุงค่ะ และสั่นกระดิ่งปิดท้ายค่ะ พอขอพรกับท่านพระพิฆเนศเสร็จแล้ว ให้เดินลงมากระซิบที่ข้างหูหนูมูสิกะด้วยนะคะ และสุดท้ายให้เราเดินลงมาลาของที่เราไหว้เอาไว้ จะมีผลไม้ที่เรานำกลับได้ ผ้ายันต์และกำไลข้อมือค่ะ แล้วไปต่อวัดที่สองกันค่ะ และเราก็ถึงแล้วนะคะ วัดที่สองของวันนี้ ซึ่งวัดนี้เราสามารถมาสักการะบูชาและขอขมากรรมได้ด้วยนะคะ ไป เราเข้าไปดูข้างในกันค่ะ
เข้ามาก็จะมีดอกไม้ธูปเทียนอยู่ตรงนี้ อืม อันนี้เป็นชุดขอขมากรรมนะคะ เป็นชุดละยี่สิบบาทนะคะ ใช่ คุณป้ามีแบบโอนไหมคะ หรือเป็นเงินสด อ๋อ โอเค ถ้าใครไม่มีเงินสดนะคะ สามารถโอนได้เลยนะคะ คิว อาร์ code จะอยู่ตรงที่บูชานะคะ ไปค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปจุดธูปนะคะ เพื่อที่จะมากล่าวคำขอขมาคำสาบานนะคะ อธิษฐาน แล้วก็ล้างความที่เราใช่
คำสาปแช่งคำบนบานที่เราได้ไปบนไว้นะคะ
ใช่
แล้วก็ต้องยืนกลางแจ้งเท่านั้นนะคะ ห้ามยืนขอขมาในที่ในที่ร่มหรือใต้ชายคา
ใต้ อาใต้อาคารอาจจะหามุมใต้ต้นไม้นิดหน่อยนะคะ เพราะว่าถ้ายืนกลางแจ้งอาจจะร้อนเกินไป
ใช่
บางคนอาจจะไม่ไหวเรื่องสุขภาพนะคะก็
ใช่เดี๋ยวเป็นลม
ใช่ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ อย่างใครที่ไม่รู้ว่าจะ กล่าวคำขอขมายังไงนะคะ ตรงด้านขวามือจากประตูทางเข้านะคะ ก็จะมีชุดขอขมาชุดละยี่สิบบาทนะคะคุณลุงคุณป้า
ใช่ค่ะเขาจะมีแผ่นกระดาษมาให้ด้วยเป็นคำขอขมา
ใช่ ก่อนที่เราจะมากล่าวคำขอขมาเราต้องมาไหว้ อ่าหลวงพ่อพุทธนิมิตวิชิตมารก่อนนะคะได้แล้วเนาะ ไปค่ะ
โอเคได้แล้ว
แล้วเดี๋ยวเราไปกล่าวคำถอนคำสาบานกันนะคะ ตรงมุมนี้ก็ได้ต้นไม้ ก็ มันก็จะมีคำพูดนะคะ ตรงนี้นะคะคำอธิ เขาเรียกว่าอะไรอะคำขอขมาถอนคำสาบานนะคะ ทุกคน เริ่มกันเลยนะคะ โอเค
ตีละครั้งก่อนนะ ก่อนที่จะขึ้นไปข้างบนต้องตีละครั้งสามครั้ง
ใช่ นี่ค่ะ ค่ะไป ไปค่ะ เข้าไปข้างในกัน ตรงนี้นะคะ ก็คือตรงนี้จะเป็นยันเกาะเพชร เดี๋ยวทุกคนไปดูใกล้ๆ เพื่ออะไร เพราะว่าที่ขึ้นฝั่งนี้ เพราะตรงนี้คือยันเกาะเพชร เพราะว่าจะช่วย
ใช่
ลบล้างคำสาปแล้วก็สิ่งไม่ดีสิ่งชั่วร้าย จากที่เราเจอข้างนอก แล้วพอเราเข้าไปในอุโบสถก็คือเหมือนเราจะเข้าไปในเจอในที่ที่เป็นสิริมงคล แล้วก็ลบล้างคำสาปต่างๆ เราเข้าไปข้างในกันค่ะ นี่เลยค่ะ ก็จะเป็นอุโบสถนะคะ และนี่นะคะ ด้านหน้าของเราก็คือองค์พระประธานนะคะ ก็คือพุทธ นิมิตวิชิตมารนะคะ
สวยมาก
ซึ่งเชื่อกันว่าถ้ามองเข้าไปในดวงตาของท่าน ดวงตาฝั่งซ้ายของท่าน จะมีรูปดอกบัวที่สามารถ ให้ความสิริมงคลกับเราให้ประสบความสำเร็จ เราอย่าลืมขอพรท่านและจ้องเข้าไปที่ดวงตาของท่าน ท่านดวงตาของท่านจะอยู่ฝั่งด้านขวามือของเรานะคะ ค่ะ ไปใกล้ๆกันเลยค่ะ และแล้วเราก็ได้เข้ามาข้างในอุโบสถกันเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ได้ทำการสักการะบูชาหลวงพ่อพระพุทธนิมิตวิชิตมารค่ะ ซึ่งประทับอยู่ด้านหลังของเรานั่นเองค่ะ จุดนี้นะคะก็เป็นจุดที่เราจะมาสักการะพระคันธราชนะคะ ที่มีอายุ หนึ่งพันห้าร้อย ปี เป็นพระศิลาเขียวองค์เดียวที่อยู่ในโลกนะคะ แต่ว่าถ้า ในความเป็นจริงแล้วในเมืองไทยอ่ะจะมีทั้งหมด สี่ องค์นะคะ ก็อยู่ในส่วนของกรุงเทพแล้วก็นครปฐมนั่นเอง อีกองค์หนึ่งก็จะอยู่ที่ประเทศอินโดนีเซีย นี่นะคะเขาจะให้คำขอขมาอธิษฐานมานะคะ เพื่อให้เราเข้าไปไหว้พระทันคราชด้านในนะคะ แล้วก็อธิษฐานขอขมาจิตเราเพ่งจิตไปที่พระองค์ท่านนะคะ ว่าต้องการสิ่งใดนะคะ แต่ยกเว้นเรื่องเดียวคือเรื่องของความรักนั่นเองนะคะ เข้าไปข้างในกันเลยค่ะ ถ้าตามหลักเลยพระทันคราชนะคะ จะมีทั้งหมด ห้า องค์นะคะ องค์ที่อายุยาวนานที่สุดก็จะอยู่ที่นี่นะคะ Wat Na Phra Men นะคะ ไม่ได้มีแค่ พระพุทธวิชิตมารแล้วก็หลวงพ่อคันธราชนะคะ ด้านหลังก็จะมีหลวงพ่อขาวด้านในอีกนะคะ บางคนไม่รู้นะคะ ก็มาไม่ถึงนะคะ หลวงพ่อขาวก็จะอยู่ในโซนด้านในของด้านหลังวัดเลยนะคะ นี่คือพระปรางนะคะ ตั้งอยู่หลังอุโบสถนะ พระปรางตรงนี้ก็ หันไปทางด้านตะวันออก เป็นประติมากรรมนะคะของยุคเก่าแก่ ได้เลยนะคะบูชาดอกไม้ธูปเทียนด้านนี้เลยนะคะ
มีสแกนใช่ไหม
สวัสดีค่ะทุกคนมุกค่ะ วันนี้ก็ขอจบคลิปของ One Day Trip อยุธยานะคะค่ะ ก็คืออากาศก็โอเคค่ะ ไม่ถือว่าร้อนจนเกินไปนะคะ ก็ได้ไปมูมา จริงๆที่นี่ก็ขึ้นชื่อในเรื่องของความสำเร็จด้านการงานการเงินและสุขภาพนั่นเอง ซึ่งวัดแรกที่เราไปก็คือ วัดปราสาทนครหลวงนะคะ เราก็ได้ไปทำการขอพรเรียบร้อยแล้ว หวังว่าองค์ท่านจะให้คิวเราอันดับต้นๆนะคะ แล้วก็วัดที่สอง เราก็ไป Wat Na Phra Men นะคะ Wat Na Phra Men เนี่ยจะเป็นวัดที่ทุกคนเชื่อว่าจะมาขอขมากรรมล้างคำสาปนั่นเอง แต่ ไม่ใช่แค่ล้างคำสาปอย่างเดียว ถ้าใครไม่ได้มีความสาปหรืออะไรเลย ท่านก็ช่วยให้เราประสบความสำเร็จนะคะ ขอสิ่งใดท่านก็จะรับเรื่องไว้ แต่ว่าต่อคิวหน่อยนะจ๊ะ คนเยอะเหลือเกิน
ยังไม่จบนะคะ มีคลิปฮาๆมาให้ดูค่ะ
โอ้แตงโมกิ้งค่ะ โป๊ก ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จบทริปอยุธยา ไม่จบแป๊บนึง อ่า พระจันทร์เสี้ยว เสี้ยวหาอะไรพระจันทร์ลอยนะ <laughs> แล้วมันจะจบไหมเนี่ยปิดคลิปกูเนี่ย